สมชายกล่าวต่อว่าทักษิณยังอยู่ในคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากโดยคดีนี้ตำรวจสั่งฟ้องแต่รออัยการซึ่งคนที่สั่งให้ไปแจ้งความคืออดีตผบ.ทบ.ซึ่งอัยการจะพิจารณาในวันที่ สิบ เมษายน ฉะนั้นตนคิดว่าเรื่องนี้จะทำให้ทางการเมืองยิ่งตกต่ำลงไปอีกโดยเฉพาะต่อรัฐบาลความไม่เหมาะสมของบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เป็นเรื่องที่ต้องทบทวน แต่ถ้าทักษิณพ้นโทษแล้วก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ดังนั้นเรื่องนี้ต้องตรวจสอบต่อ ซึ่งสื่อมวลชนก็เห็นคลิปวิดีโอทั้งหมด แสดงให้เห็นถึงการหายป่วยของทักษิณเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจไม่ได้ป่วยเยอะอย่างที่หลายหน่วยงานระบุ ว่าป่วยวิกฤตต่อเนื่องร้ายแรงถ้าไม่อยู่ในการรักษ